ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ศาสตร์แห่งผู้นำกัปตันทีมสำคัญยังไง ขอขอบพระคุณทรูวิชั่นส์ สดที่นี่ที่เดียว อย่าหลงเชื่อเพจปลอมหลอกให้โอนเงิน เราไม่เคยให้ใครมาสมัครสมาชิกครับ เพจตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียวเท่านั้น การเป็นหัวหน้าหรือผู้นำอาจจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่ยากคือการเป็นหัวหน้าหรือผู้นำแล้วต้องเป็นให้ได้ดี เพราะว่าการเป็นผู้นำที่ดีย่อมเป็นเรื่องดีที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ในการนำพาผู้ตามให้ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง และหากนำบริบทความเป็นผู้นำที่ดีมาใช้ในวงการฟุตบอล ก็สามารถพูดได้ว่าหากสโมสรใดมีกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยม สวมปลอกแขนนำเพื่อนๆลงสู่สนาม ก็แทบจะการันตีได้ว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองครับเซอร์อันดัมซี่กุนซือผู้พาทีมชาติอังกฤษถลิงบัลลังก์แชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก เคยกล่าวถึงกัปตันทีมชาติของเขาในยุคนั้นอย่างบ๊อบบี้มัวร์ไว้ว่า นี่คือกัปตันของผม ผู้นำของผม มือขวาของผม เป็นจิตวิญญาณสำคัญของทีม ที่หากไม่มีเขา เราคงไม่ไปถึงแชมป์โลกในครั้งนั้น เช่นกันกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่เคยนิยามความเป็นกัปตันทีมของรอยคีนเอาไว้ว่า หากผมส่งรอยคีนไปเล่นกีฬาชายเดี่ยวได้ละก็ เราสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ทุกอย่างเลย แต่คำถามสำคัญของกัปตันทีมต้องทำอะไรบ้าง เรารู้กันว่ากองหน้าต้องยิงประตู ผู้รักษาประตูต้องคอยปกป้องตะข่าย กองหลังมีหน้าที่เป็นด่านหน้าให้กับนายทวาร แล้วกัปตันทีมล่ะ คำตอบก็คือ กัปตันทีมต้องทำได้หมดทุกอย่างครับ แน่นอนว่าตำแหน่งกัปตันทีม คือการตัดสินใจเลือกโดยคนเป็นผู้จัดการทีม ที่ต้องมองว่าใครจะสามารถเป็นตัวการในการคอยเชื่อมระหว่างทีมสตาฟกับนักเตะได้ แต่กัปตันทีมก็ต้องมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นครับ เหมือนอย่างที่เดวิดแพรตเคยบอกว่าคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ มันต้องมีอะไรพิเศษเหนือกว่าผู้เล่นทั่วไปจริงๆ ย้อนกลับไปในยุคที่สโมสรอาร์เซนอล มีโทนี่อดัมยืนเป็นปราการหลัง และสวมบทบาทกัปตันทีม เขาบอกว่าวิธีการเป็นกัปตันทีมของเขา คือการเป็นผู้จัดการทีมในสนามแข่ง ที่จะทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวแทนของกุนซือ ที่ต้องการให้ใครสักคนที่เขาไว้ใจ คอยเป็นกระบอกเสียงแทนในการตะโกนสั่งการในสนาม คล้ายกับพลังที่ขับเคลื่อนทีม แน่นอนว่าโทนี่อดัมประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลและได้รับฉายาว่าเป็นมิสเตอร์อาร์เซนอลจากการรับใช้ไอ้ปืนใหญ่เพียงแค่ทีมเดียว เป็นระยะเวลาเกือบสองทศวรรษ และเป็นหนึ่งในกัปตันทีมที่ได้รับการยกย่องอย่างมากคนหนึ่งของวงการ เช่นเดียวกับไบรอัน ร็อบสัน อดีตดาวเตะเจ้าของฉายาสุดเท่ กัปตันกระดูกเหล็กของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วย ที่มีคำนิยามสำหรับการเป็นผู้นำว่าต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย มันจึงเป็นที่มาของสไตล์การเล่นของไบรอัน ร็อบสัน ที่ทุ่มเททุกอย่างที่เขามี ใส่ลงไปในการแข่งขันทุกนัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่นเกมรุก การปะทะหนักเพื่อแย่งบอลกลับมา ที่เขาทำได้อย่างถึงพริกถึงขิง โดยเขากล่าวว่า ผมมักชอบนึกว่าตนเองคือแบบอย่างของน้องๆ ผมแสดงถึงความเป็นผู้นำของผมผ่านการเล่นในสนาม เพราะสำหรับผมการที่คุณจะเป็นกัปตันทีมได้ มันแสดงว่าคุณต้องมีอะไรที่มากกว่าทุกคนในทีมมี ขณะเดียวกันครับ กัปตันทีมยังมีหน้าที่รับฟังสิ่งที่ผู้ตามคอยบอกด้วยเหมือนกัน และมันไม่ใช่เรื่องในสนามเท่านั้นครับ เพราะในเรื่องเกี่ยวกับส่วนรวม กัปตันทีมก็ต้องเป็นคนแรกๆที่ยืนขึ้นเพื่อรับหน้า ตัวอย่างเช่นเดวิดแพทอดีตตำนานดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่ครั้งหนึ่งครับเคยได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมสโมสรบารีสมัยที่เขาย้ายมาหากินบนแผ่นดินอิตาลีในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง ในตอนนั้นนะครับบารี่กำลังมีปัญหาในเรื่องการจ่ายเงินเดือนนักเตะและเดวิดแพทเองซึ่งเป็นกัปตันทีมได้แสดงออกถึงความเป็นผู้นำโดยการเดินเข้าไปที่ห้องทำงานของประธานสโมสรและเจรจาเรื่องค่าจ้างของผู้เล่นทุกคนซึ่งเดวิดแพทมั่นใจว่าเรื่องนี้แหละที่ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมชาวอิตาลีและนอกจากกัปตันทีมจะต้องเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้จัดการทีมกับผู้เล่นแล้วนั้นนะครับตัวของกัปตันทีมเองก็ต้องสามารถจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ด้วยเพราะตรงจุดนี้นะครับมันคือเรื่องชี้เป็นชี้ตายว่าทีมทีมนั้นจะมี character แบบไหนเวลาต้องลงทำศึกในสังเวียนหญ้าตัวอย่างของกัปตันทีมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆชัดเจนก็คือรอยคีนโดยในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับที่แมนยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์ผู้คนเอาแต่พูดถึงฮีโร่ของทีมคือโอเลกุนนาโซชาที่ทำประตูชัยในนาทีสุดท้ายกับเกมบาเยิร์นมิวนิกแต่หากมองดีๆนะครับจะพบว่ารอยคีนต่างหากที่เป็นฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงแม้ว่าในเกมนัดชิงเขาจะไม่ได้ลงสนามก็ตามแต่เพราะมีรอยคีนในเกมรอบรองชนะเลิศปีศาจแดงนะครับจึงพาตัวเองรอดมาจากยอดทีมในเวลานั้นอย่างยูเวนตุสมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองทั้งๆที่เริ่มต้นด้วยการเป็นรองก่อนถึงสองประตูโดยเดวิดเบคแฮมที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นได้กล่าวถึงรอยคีนว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเขาพาตัวเองไปโดนใบเหลืองเพื่อตัดเกมในจังหวะสำคัญและเขารู้ว่าใบเหลืองนั้นส่งผลให้ถ้าทีมเข้ารอบชิงเขาจะไม่ได้ลงเล่นแต่สิ่งที่เขาทำคือทุ่มเททุกอย่างที่มีและปลุกกระตุ้นพวกเราให้สู้เขาโหม่งประตูตีไข่แตกก่อนจบครึ่งแรกและสุดท้ายเราพลิกกลับมาชนะสามประตูต่อสองได้สำเร็จขณะเดียวกันเลยครับตัวของเดวิดเบคแฮมเองก็ถือว่าเป็นกัปตันทีมที่มอบแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นกันจากการที่เคยตกเป็นผู้ร้ายของแฟนบอลอังกฤษเพราะโดนใบแดงในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และทีมชาติอังกฤษต้องตกรอบเพราะแพ้ให้กับอาร์เจนตินาจากนั้นมานะครับเดวิดเบคแฮมได้รับมอบให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในยุคเปลี่ยนผ่านกุนซือทีมชาติและเกมที่ทุกคนจดจำได้ดีคือการที่เสมอกับทีมชาติกรีซในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี สองพันสอง ซึ่งเบคแฮมนะครับเป็นคนยิงฟรีคิกสำคัญที่ช่วยให้สิงโตคำรามตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บและการันตีตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอัตโนมัติส่วนสเวนโกรันอิลิกสันกุนซือทีมชาติอังกฤษในตอนนั้นนะครับเผยว่าสิ่งที่เขาบอกกับเดวิดเบคแฮมก่อนจะลงไปในสนามในวันนั้นก็คือคุณต้องแสดงออกถึงความเป็นผู้ชนะและโชว์ให้โลกเห็นถึงการเป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ซึ่งตัวของเดวิดเบคแฮมเองก็แสดงให้เห็นอย่างครบถ้วนชัดเจนตัวอย่างการเป็นกัปตันทีมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมยังมีในรายของสตีเวนเจอร์ราร์ดกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลที่ทุ่มเทเต็มที่ในเกมกับเอซีมิลานเมื่อคราวนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลอย่างที่ทราบกันดีว่าในวันนั้นปีศาจแดงดำออกนำหงแดงมากถึงสามประตูต่อศูนย์เมื่อจบครึ่งแรกของเกมและดูเหมือนว่าทุกอย่างตอนนั้นนะครับจะจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทว่าสตีเวนเจอร์ราร์ดคือนักเตะที่ก้าวลงสู่สนามในครึ่งเวลาหลังพร้อมความเชื่อว่าถ้าสามารถตีไข่แตกได้เร็วก็น่าจะสามารถดึงโมเมนตัมกลับมาอยู่กับฝั่งตนเองได้และหลังจากเริ่มครึ่งหลังมาได้ประมาณสิบนาทีสตีเวนเจอร์ราร์ดก็สามารถเบิกประตูตีไข่แตกให้กับทีมได้อย่างที่คิดจากนั้นอีกหกนาทีครับลิเวอร์พูลก็รัวอีกสองประตูจนกลับมาเสมอกับเอซีมิลานสามประตูต่อสามโดยเหลือเกมครึ่งหลังอีกร่วมครึ่งชั่วโมงโดยชาบี้อลอนโซผู้ทำประตูตีเสมอสามประตูต่อสามให้กับหงแดงเปิดเผยในภายหลังถึงเกมวันนั้นว่าการแสดงออกของสตีเวนเจอร์ราร์ดคือกุญแจสำคัญในการพาทีมให้พลิกสถานการณ์กลับมาได้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร แต่ตอนที่เขายิงไข่แตกได้สำเร็จ ผมมองไปที่เขาและเริ่มเชื่อมั่นจริงๆแล้วว่าเราจะกลับมาได้ ผมว่าคนอื่นก็คิดแบบเดียวกัน และสุดท้ายครับอิสตันบูลก็กลายเป็นช่วงเวลาที่แสนหวาน และเป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ของลิเวอร์พูลที่พลิกนรกกลับมาชนะเอซีมิลานได้สำเร็จในช่วงดวลจุดโทษ จนคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยปกติธรรมดามนุษย์ของเรานะครับมีอารมณ์ร่วมและความรู้สึกที่แตกต่างกันไป แต่หากว่าจะมีใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัว เริ่มคิดบวก นั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะรับรู้และสัมผัสได้ทันทีครับ ถ้ากัปตันทีมของคุณเชิดหน้าสู้แม้จะตามหลังกี่ประตู คนที่เป็นผู้ตามก็ยังมีกำลังใจดี ที่พอจะลุกขึ้นมาถลกแขนเสื้อสู้ร่วมกันไปด้วย แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ ถ้าคนที่สวมปลอกแขนกัปตันทีม ดันทำตัวไม่เหมาะสม แสดงออกในสิ่งที่ไม่ควร มันจะเกิดอะไรขึ้น แฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะยังจดจำได้ดีนะครับ ถึงครั้งหนึ่งที่พวกเขามีกัปตันทีมเป็นกองหลังที่สวมเสื้อเบอร์สิบที่มีนามว่าวิลเลียมกันลาดวิลเลียมกันลาดนะครับเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศส ที่ย้ายจากคู่ปรับร่วมลอนดอนอย่างเชลซี มาร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่อปี สองพันหก โดยมีดีกรีเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว สอง สมัย อายุของเขาในเวลานั้นก็จะเข้า สามสิบ ปี ถือว่ามีวัยวุฒิที่เหมาะสม และคุณวุฒิที่เข้าขั้นไม่น่าเกลียด แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ผู้เล่นอาร์เซนอลทุกคน รวมถึงแฟนบอลหมดศรัทธาในตัวของกัปตันเบอร์สิบของพวกเขาคนนี้ ก็คืออากัปกิริยา การแสดงออกหลังจบเกมที่อาร์เซนอลนั้นทำได้แค่เสมอเบอร์มิงแฮม โดยประตูที่เสียให้กับเบอร์มิงแฮมลูกที่ สอง มาจากการทำพลาดของกาเอลกริชีที่พาให้เสียจุดโทษในนาทีสุดท้าย หลังสิ้นนกหวีดยาวจากตุลาการสนาม วิลเลียมกันลัดนั่งพับแบบหมดอาลัยตายอยากอยู่ที่วงกลมกลางสนาม ด้วยความเซ็งสุดขีด ไม่ยอมเดินกลับเข้าห้องแต่งตัว การกระทำของกัลลัดในครั้งนั้นนะครับทำให้อลันแฮนเซนที่เป็นผู้บรรยายเกมถึงกับพูดว่าผลเสมอนัดนี้คือความปราชัยของวิลเลียมกันลัดอย่างแท้จริง เชสฟาเบกัสผู้เล่นอาร์เซนอลในเวลานั้นที่ยังอายุน้อยอยู่ ยังยอมรับว่าการแสดงออกของวิลเลียมกันลาดจะมีผลกับสภาพจิตใจของคนที่เหลือในทีมแน่นอน และแม้นักเตะอย่างนิคลัสเบนเนอร์ก็ยังแสดงออกชัดเจนว่าไร้ซึ่งความเคารพในตัวของวิลเลียมกันลาดอย่างชัดเจน ในการแข่งขันนัดต่อๆมา และหลังจากนั้นมานะครับวิลเลียมกันลาดก็ไม่ได้ปรับปรุงตัวอะไร แถมยังมีการวิจารณ์ด่านักเตะอายุน้อยในทีมหลายคน แบบออกสื่ออีกด้วยครับ และยังแฉเรื่องภายในออกสู่สาธารณะ จนสุดท้ายนะครับอาร์เซนเวนเกอร์ก็ต้องตัดสินใจปลดตำแหน่งกัปตันทีมออกมา กรณีของวิลเลียมกันลาดถือว่าชัดเจนที่สุดในแง่ของอิทธิพลของคนเป็นกัปตันทีม ที่ไม่ใช่แค่สวมปลอกแขนกัปตันทีม ลงสนามไปเพื่อความโก้หรูและดูมีราคาอย่างเดียวเท่านั้นครับ เวลาเกิดเรื่องไม่ดีกับทีม ทุกสายตาจะจับจ้องมาที่ตัวคนเป็นกัปตันทีมด้วย การแสดงออกของกัปตันทีม คือสิ่งที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ ในความจริงนะครับวิลเลียมกันลาดต้องเชิดหน้าขึ้นมาปกป้อง และปลุกขวัญน้องๆในทีมที่ทำพลาด เพื่อให้ผู้ตามเกิดความหวัง และความเชื่อหลังจากที่เกิดสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่สิ่งที่กันลาดทำมันกลายเป็นการตอกย้ำว่าทีมกำลังอ่อนแอเข้าไปใหญ่ นิยามของกัปตันทีมยังมีอีกหลายประเภทครับ เป็นต้นว่ากัปตันทีมที่มาจากสถานะตำนาน มีความเป็นยอดมนุษย์ในการเล่น ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมด้วยผลงานในสนาม ตัวอย่างง่ายๆก็คือเลโอเนลเมสซี่ หรือซินดินซีดานสมัยเป็นนักเตะ กัปตันที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างที่เรายกตัวอย่างมา ก็คือเดวิดเบคแฮมกับสตีเวนเจอราร์ด กัปตันที่นำทีมโดยการแสดงออกถึงความมุ่งมั่น บ้าดีเดือด ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมอย่างรอยคีนหรือจอห์นเทอร์รี่ กัปตันที่เป็นเสมือนโค้ชในสนาม ที่คอยเอาคำสั่งจากผู้จัดการทีม ลงไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมทีม อาทิเช่นโทนี่อดัม กัปตันทีมที่มาจากการเป็นตัวถล่มประตู จนเพื่อนๆรู้สึกว่า สามารถพึ่งพาเขาได้ อย่างเช่นกาเบรียล บาติสตูต้าหรือแม้แต่คริสเตียโน โรนัลโดสำหรับกีฬาฟุตบอลครับผู้นำหรือกัปตันทีมจะต้องเริ่มต้นมาจากความที่มีความสามารถที่ได้รับการยอมรับมาก่อนส่วนในชีวิตจริงนั้นการที่ใครสักคนจะเป็นผู้นำคนอื่นได้สิ่งที่สำคัญอย่างแรกก็คือต้องมีความรู้มีกลิ่นในการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นนะครับการจะเป็นผู้นำหรือเป็นกัปตันทีมได้นั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะเอาใครมาเป็นก็ได้เพราะถ้าทีมฟุตบอลมีกัปตันทีมที่ดีก็เหมือนพาทีมเข้าวินไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งผู้นำที่ดีก็พาองค์กรประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ถ้ากัปตันทีมหรือผู้นำองค์กรไร้ซึ่งความสามารถและไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมสุดท้ายครับก็ไม่พ้นเดินนำลูกทีมหรือลูกน้องไปลงเหวด้วยกันโดยปลอกแขนกัปตันทีมครับไม่ใช่สิ่งที่มีไว้สำหรับเพื่อความโก้หรูดูดีและตำแหน่งของผู้นำเองก็เช่นกันไม่ได้มีไว้เพื่อให้คนเกรงกลัวเพียงอย่างเดียวครับแต่เมื่อเป็นแล้วครับก็ต้องทำตัวเองและแสดงออกมาให้เห็นถึงความเหมาะสมและคู่ควรด้วยถึงจะได้ชื่อว่าเป็นกัปตันทีมโดยแท้จริงขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบและอย่าลืมนะครับหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่เราคือเพื่อนกันครับวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
คุณสามารถสนับสนุนตัวเทพฟุตบอลได้ง่ายๆครับ ใน Facebook กดไลค์กดแชร์คลิป ส่วนใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของตัวเทพฟุตบอลครับ ขอบคุณครับ